นูแกงปลาย่างใส่ดอกแคจ้ะ ได้ดอกแคมาแล้วล้างดอกแคแล้วเนาะ ปลาย่างนี่เอาลงบ่ต้องสับมุนเนาะ มันโตส่ำใดเอาลงเลย ตั้งหม้อหม้อตั้งน้ำให้เดือด ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาลงไปปรุงรสพอดีแล้วเอาปลาย่างลงต้มก่อนเนาะ ปลาย่างลงไปแกงก่อนใส่ใบมะกรูด อ่า แนวเฮาหอม แนวหอมที่เฮาสิอยากใส่เนาะแล้วก็รอให้เดือด ที่จริงปลามันสุกแล้วล่ะแต่ว่ารอให้มันเปื่อยจักหน่อยนั่นไหม แล้วค่อยเอาผักลงไปจ้ะ อันนี้คือผักแค่ดอกแค่เด็ดขวนมันออกแล้ว เอาแต่ดอกแบบนี้เนาะ แล้วก็ผักอีตูใบแมงรัก เตรียมไว้เลยล้างเตรียมไว้เลยสะอาดไว้เลยเนาะ แล้วก็ไปเตรียมผักขาต่อบัดนี้ พอได้ที่แล้วเอา ผักแค่ลงไปผักแค่กับผักอีตูแนวหอมเนาะจ้ะเนาะ รอให้ผักแค่สุกเขาสิค่อยยุบยุบลงเอง มีเท่าไหร่เอาไปให้หมดเลยผักแค่ ผักแค่กับปลาย่างมันถือกันจ้ะ มันจะหวานอ่อมลอมน้ำกันเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเอาผักขาลงจ้ะ ชิมรสพอดีแล้วสุดท้ายเอาผักขาลงเนาะกันเนาะผักขาลงไปผักขาสุกผักขายุบก็คือใส่ได้ ผักขานี่เพิ่นจะมีกลิ่นฉุนแหน่จักหน่อยก็เอาลงที่หลังหมู บางคนก็ว่าหอม ผักขานี่ล้างแล้วก็ตัดท่อนพอดีเนาะ ตัดท่อนพอดีคำ อะไรครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ก็วางก่อน ร้านก็ให้มาอุ่นกับข้าวให้ อ่าผักขาสุกแล้วปิดแก๊สจ้ะบัดนี้ปิดแก๊ส เสร็จแล้วจ้า ต่อไปก็ตักแกงปลาย่างเสิร์ฟจ้าตักแกงปลาย่างเสิร์ฟ ผักออกมาก่อน เพราะว่าผักมันอยู่ส่วนผักเนาะค่ะเนาะเราบ่ได้คนเด้ เราบ่ได้คนเพราะว่าตอนปลาย่างสุกแล้วเราเอาผักลงมันก็สิอยู่หม้องไผหม้องมัน ให้มันนัวใส่กันเลย ปลาย่างเราเอาตอนใหญ่ตัวใหญ่เราก็ใส่ตัวใหญ่ใส่เป็นทั้งตัวเลยอันนี้คือปลาย่างปลาช่อน ปลาย่างปลาช่อนตัดหัวออกเนาะ แล้วก็มีปลาสวายที่เขาเจ้าย่างขายเขาเจ้าบ่ตัดหัวยายก็ใส่ลงไปทั้งหัวมันเลย จะได้ตอนใหญ่ๆ จ้ะอันนี้คือปลาย่างปลาสวาย ผักผักนัวเราก็กินผักหลายๆอันนี้ผักแค ปลาช่อนปลาช่อนนาเฮานี่แหละจ้าปลาช่อนสาขึ้นจากนาเฮานี่แหละ <coughs> ตักเสิร์ฟเลย เออ ฮ้อน <laughs> ร้อนร้อน อันนี้ตักเสิร์ฟเลยนะคะ นี่คือแกงปลาย่างสไตล์ยายแหม่มจ้ะ ปลาคอก็เอาลงเป็นโตเลย ผักหอมก็จะมีใบมะกรูดใบแมงรักเนาะ แล้วก็มีกินผักขาน้ำนัวๆจ้ะ ไปกินนำกันจ้า เสิร์ฟแล้วจ้า